อะไรไม่ล่ะ นี่ปลาหลด นี่นะครับปลาหลดนะครับอันนี้
มีบรถ
นี่ก็ปลาหลด นี่ครับปลาหลดนาครับ เดี๋ยวเทออกมาดูตัวเป็นแบบไหนอย่างไร
ตั้งใด
โอ้โหอันนี้เยอะเลย
ไปถึง
หมด
หมดเรื่อง
โอ้โหเดี๋ยวเทดูนะครับนี่ ปลาหลดนะครับปลาหลด นี่ นี่ครับปลาหลดแท้ๆเลยครับจากทุ่งนา นี่ครับปลาหลด โอ้โห มีปูด้วยปูติดอยู่ข้างใน อืม ก็ตัวนี้ตัวใหญ่นะพ่อ นี่เขามาแกะดูอีก โอ้เดี๋ยวนี้เขาใช้พลาสติกสารแบบนี้แล้วนะง่ายไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อ
ต้องซื้อยาก
เข้าใจทำเนาะ นี่ โอ้โห ค่อยๆค่อยๆเทออก
อืมไปละ
แล้วเราก็วางใหม่
ไปไปไป
โอ้โห นี่ฮะ มื้อเดียวนะครับนี่มื้อเดียว จำเลยจำเลยโอ้โหอย่างนี้
รถง่ายรถเลยยัง
อืม นี่ครับมื้อเดียวนะครับได้เยอะขนาดนี้ ดักที่ทุ่งนานะครับอันนี้ แค่นี้เหรอพ่อ
พยายาม
ตรงนู้นยังมีอีก
มีปลาหน่อยไป
อืม
รอบอื่นกันไหม
ไม่ต้องใส่เหยื่ออะไรเลย
บ่ได้ใช้นะ
โอ้โห นี่ครับ คลองน้ำนะครับธรรมชาติไหลมาเราก็ลงไปดักต่อ ดักเอาไว้ นี่การดักเราก็เอาลง วางขวางหรือวางตั้งนะพ่อ
ว่างขวาง ว่างขวางเลย ขับตามปากเปียก
เหรอ อ๋อมันก็จะวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
มันมันเล่นมัน
อ๋อมันจะแอบเข้าทางนู้นแล้วก็เล่นอ๋อ
มันมาติด
ถ้าวางตรงๆไม่เข้า
แอบนี่ เอาน้ำแอบเข้าไป
อ๋อ
แล่นมาฆ่าตัวนึงเขามาเขา ฆ่าปลาเปียก
นี่ วันหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะครับพอได้กิน หากินแบบธรรมชาติบ้านเรา พอได้ปิ้งอยู่นะครับเนี่ยนี่ เดี๋ยวเราไปเก็บข้างข้างหน้ายังมีอีกนะครับ ยาวเลย ในตะข่ายเนี่ยเหรอ มีทุกปลา มีงูด้วยไหมเนี่ย เห็นแม่บอกติดงูด้วย
เอองูธรรมดางูน้อยๆงูบ่เป็นหยังงูบ่มีพิษ
งูกินปลา เดี๋ยวรอดูนะครับ